ฝึกระลึกให้มันทันเหตุการณ์ เข้มแข็งในตัวนี้ ฝึก จิตตัวเองให้มีสติระลึกเท่าทันต่อเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ในการสัมผัส ทางกายในสัมผัสทางใจ ให้มีความตั้งใจระลึกให้มันทันเหตุการณ์
สติภาวนาภาวนาด้วยว่าตัวสติก็คือตัวรู้ได้หรือเปล่า
ก็ได้ สติสัมปชัญญะ ถ้าแปลรวมกันว่าสติสัมปชัญญะแปลว่าอะไรแปลว่า ความระลึกรู้ รวมกันแล้วแปล ระลึกให้มันทัน
จิตตัวจิตก็คือตัวรู้เหมือนกัน
ฮะไม่ใช่จิตคือรู้
คือตัวรู้เหมือนกัน
คือความรู้กับบริสุทธิ์นะเป็นอีกส่วนหนึ่ง รู้เหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่เหมือนกัน แต่รู้ในความบริสุทธิ์ไม่มีตัณหากิเลสแฝงอยู่แต่อย่างใด บริสุทธิ์จริงๆ ส่วนรู้ธรรมดาธรรมดากิเลสแฝงอยู่เนี่ย มันรู้อีกส่วนหนึ่ง รู้อย่างหนึ่งรู้อย่างบริสุทธิ์
เป็นรูปของสติ
ฮะ
สติรู้
ก็นั่นแหละเรื่องสติเนี่ยมันอยู่กับในตัวมันนั่นแหละ ถ้าจิตมีความบริสุทธิ์ก็รู้แบบไม่มีสติแบบไม่มีกิเลสตัณหาน่ะบริสุทธิ์ไปเลย เหมือนพระอรหันต์ท่านรู้อันบริสุทธิ์ สติก็บริสุทธิ์ไปด้วย ตามๆกันนั่นแหละ ถ้ารู้เรายังมีตัณหากิเลสอยู่เนี่ยสติก็มี อยู่ในกันนี่แหละ อยู่กิเลสนั่นแหละ ว่ายังไง เพราะสติเรามีตัวเดียวสติเรามีตัวเดียวไม่หลายตัว มีตัวเดียว ไม่หลายตัวตัวเดียวนั่นแหละ ถ้าสติตัวนี้ไป บุคคลนั้นเป็นพระอริยเจ้าได้แล้วนะ ก็ว่าสติเนี่ยเป็นสติที่สมบูรณ์ ถ้าสติยังเป็นปุถุชน อยู่กับปุถุชนอยู่กับสติธรรมดาปุถุชนนั่นแหละ ในคำสมมุติง่ายๆว่าเหมือนกับ นี่แหละ เหมือนกับอาหารนะ อาหาร ถ้าอาหารประเภทนั้นนะถ้าว่าเราเอาไปให้คนใดคนหนึ่งคนเหมือนกันนั่นแหละแต่ให้มันต่างกัน ถ้ายกให้พระราชาจะว่ายังไง เขาจะว่ากินข้าวเหมือนเราไหม คำสมมุตินั้นจะไปกินข้าวเหมือนเราไหมจะไปทานอาหารเหมือนเราไหม ถ้าก็กินเอาเข้าปากเหมือนกันเอาลงท้องเหมือนกันเคี้ยวเหมือนกัน แต่ทำไมคำนั่นจึงไม่เหมือนกันกับเราพูด เสวยข้าวยาหารน่วนไปโน่น แต่เราทำไมรับประทาน เสวยข้าวยาหารกับรับประทานต่างอะไรกัน อย่างรองเท้าเนี่ย เราพูดกันทั่วเต็มปากเต็มบ้านเต็มเมืองว่ารองเท้ารองเท้า แต่เมื่อพระราชาไปสวมเขาจะว่าอะไร ในคำนั้นจะว่าอะไร จะว่าอะไร กันแน่ ของอย่างเดียวกันทำไมสมมุติไปต่างกันไปยังไง บุญนี้ก็เท่ากันมีคำสมมุติ สติก็เหมือนกัน เมื่อสติตัวนี้มันอยู่ในของพระอริยเจ้าก็เป็นสติที่สมบูรณ์ นี่ว่าสติมินโยดาตโบ ถ้าสติตัวนี้อยู่ในปุถุชนก็ปุถุชนไป ตัวอย่างธรรมะ อ่านหนังสือมาเล่มเดียวกัน มาปฏิบัติเหมือนกัน แต่ผู้หนึ่งปฏิบัติถึงรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะเล่มนั้นแล้วเนี่ย ความรู้ความฉลาดเกิดขึ้น อยู่ในตัวท่านแล้วก็ท่านว่า หนังสือเล่มนั้น เป็นธรรมที่ถูกต้องเป็นธรรมที่แท้จริงแน่นอนที่สุด เป็นธรรมที่ บริสุทธิ์เต็มที่ เพราะอะไรเป็นบริสุทธิ์เพราะบุคคลผู้เรียนผู้ศึกษาปฏิบัติธรรมบริสุทธิ์แล้ว เป็นของจริงไปเลยธรรมบทนั้น จะพูดธรรมะบทไหนบทไหนจริงทั้งหมดจริงทั้งหมดไม่มีคำว่าจำปลอมไม่มี แต่ว่าเรื่องทุกข์ทุกข์จริงทุกข์แต่ว่าอนิจจังจริงอนิจจัง แต่ว่าอนัตตาจริงอนัตตา ไม่มีคำว่าปลอมไม่มี นี่คือคนจริง รู้จริงเห็นจริงจริงทั้งหมดทำเป็นธรรมทั้งหมด ถ้าเราไม่จริงอ่ะ ถ้าเราไม่จริงคนยังปุถุชนอยู่เนี่ย ให้ศึกษาธรรมะไปเถอะ ธรรมะจริงสักเท่าไรก็ตามเถอะก็ปุถุชนอยู่นั่นแหละทำบทนั้นยังปลอมอยู่นั่นแหละ จะเป็นของปลอมอยู่เพราะคนอะไรคนปลอม คนไม่จริง จะพูดธรรมะเทศธรรมะทั้งคืนกับปลอมทั้งคืนนั่นแหละธรรมะบทนั้น เพราะอะไรเพราะคนปลอม เนี่ยเป็นอย่างนี้